<laughs> โอ้ยาย ดูดิยาย สมุนรอยาย สมุนสมุนยายรอ สมุนยายรอเป็นแถวเลยยาย
นี่อะไร เอ๊ะ
ยายดูสินะมันจ้องยาย กาก้ากาก้าอยู่ไหนวะดูจากก้ายิ่งจ้องไม่กระพริบเลยกาก้าแม่ กาก้าจ้องแม่ไม่กระพริบเลย กาก้าจ้องแม่ไม่กระพริบเลย
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ถั่วกับตะไคร้
กาก้าจ้อง กาก้าจ้องแม่ไม่กระพริบเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้ยายเมื่อไหร่จะให้หนูกินน่ะ ยายเมื่อไหร่จะให้หนูกิน
นะ
ไม่เป็นไร
ไอ้กะก้ามันกิน
เป็นแถวเลย
ไอ้กะก้ากิน เสียต้มปลา
นี่หมูสับกินไหมล่ะหมูสับอ่ะ เอาหมูสับกินเมื่อไหร่เนี่ย มันกินแล้วกาก้าน่ะ
ข้าวกินข้าวได้ไหม ต้มปลา
อันนี้สี่นู่นอีกหนึ่ง เป็นห้าอยู่นู่นอีกเจ็ด
อืม เปรี้ยวอ่ะ
เจ็ดห้าเป็นสิบสอง
ใส่มะขาม ไอ้นี่กินต่อแล้ว
เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นมาก่อน เอาข้าวให้หมาเลย เอายาให้มันกินด้วย ไอ้ด่างเอ้ยด่างด่าง ด่าง
เอาไปใส่
ใส่อะไร
มีสองหัว นี่
วางไว้
เอาไปแช่ใส่เลย
ใส่อะไรอ่ะ